สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม
ออกแล้วครับ
วันนี้
ยังไม่ได้เต็กก็มี
พามา pruning ต้นมะเขือนะครับ นะครับผมทีมงาน
ถ้ามันแห้งมันเก็บนี่
งานดีเงินดี
ถ้ามันแห้งมันเอาเต็งมันก่อน
pruning มะเขือนะครับ
มาช่วยพี่ใส่ตังค์แน่พี่รวยนะแต่พี่โง่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ออกข้างนอกไม่เป็นไรครับแบบ
มา pruning มะเขือเอาใบออกนะครับผมมะเขือนี่จะเป็นมะเขือขึ้นลวดเหมือนกันนะครับ4 โล นะครับผมที่เราจะมา pruning กันวันนี้นะครับ
มันอยู่ข้างล่างถึงออก
นะครับผม
ตรงอยู่คาลาบ
ข้างบนนั้นจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ
อันเนี้ยออกมาแน่สู
ฟาร์มสตรอเบอรี่นะครับผม บรรยากาศฟาร์มมะเขือนะครับ
เอาดึงเนี่ยออก
ลักษณะเขา pruning เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าทำยังไงนะครับ
ข้างล่างครับ
เดี๋ยวมาดูพี่คนนี้ทำนะครับ
เนี่ยไปปุ๊ด ไปปุ๊ด
ระวังนะครับ
มันเนี่ย
นี่ครับพี่คนนี้ทำนะครับผมลักษณะ ทำยังไงนะครับ
ปล่อยมัน
ก็ดึงอะค่ะ
ข้างนอกไม่เป็นไรก็ปล่อยเลย
ไหน
ตรงนี้ไปก็ลูก
ลมแห้งฮักวะ ลมมันแห้ง
นะครับลักษณะเขาดึงออกนะครับผม ดึงออกเป็นกิ่งเลยนะครับผมกิ่งใหญ่
เดี๋ยวเวลาเขาจะขึ้นลวดอีกทีเขาก็ จะขึ้น
วันนี้ทำงานชั่วโมงนะครับผม
เนาะมันเสียดายเนาะเดี๋ยวเนี่ย เสียดาย
นี่ครับ ลูกมะเขือก็วันนี้มาทำต้นใหญ่นะครับมันน่าจะใหญ่ เกินก็เลย
อยากไหม
จะยากหน่อยนะครับ ต้นและกิ่งมันจะเยอะครับผม
นี่แหละ
นี่นะครับ
ทำมาอะไรพวกนี้เขียว คนนิ่งพริกกับ
แน่กันนี้ไปปุ๊ดแน่
เขียวม่วงนี่เคยก็
ตัวนิ่งบะเขือม่วงนี่หูอยู่นะ
เดี๋ยวมาดูอีกคนทำนะครับผม
พูดจะเอาจากไหน
เดี๋ยวมาดูผู้ชายทำนะครับ
มันละไว้ละเกิน ตัวน้อยๆอันน้อยๆได้อยู่น่ะหนู เสียดายเนาะ
นี่ลักษณะนี่ครับ เขาทำกันนะครับผมเอากิ่งและใบออกนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นงานชั่วโมง ลูกก็จะออกแบบนี้นะครับนี่ครับผม มันจะเป็นมะเขือกลมหรือว่ามะเขือโลมายาวไม่รู้เหมือนกันครับ
ลูกมันยังไม่ใหญ่นะครับ
น่าจะเป็นมะเขือลูกกลมนะครับผม
ไม่ใช่ออกแล้วนะพี่เนี่ย
หน้าจนเป็นลูกน้อยนะ
ครับผม รู ไม่ค่อยยาวนะครับ ประมาณ 150 เมตร ครับผมมันจะปักเสาไว้ เขายังไม่ได้ขึ้นลวดหมดครับ
จะเอากิ่งไหนออกก่อน คนนึงข้างล่างอยู่
ครับผมลักษณะงานวันนี้นะครับ
แง้มมัน
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จบล็อกใหญ่
เอาลุงเช้าบ่มาคะ
เออแบบนี้นี่แง้ม
ฮะ ลุงเช้าบ่มา จะได้หรอ มันลุงมาเก็บสตออยู่ว่ะ
ในผมบล็อกใหญ่นะครับ ว่าประมาณ2 วันไม่งั้นก็เป็นวันเดียวเสร็จนะครับผม บรรยากาศที่รัฐควีนแลนด์นะครับ ตอนเช้านะครับ นี่ครับบรรยากาศฟาร์มมะเขือนะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
แง่กันแง่ว่ะ ออกแล้วเนี่ย
ครับทีมงาน
2 ทิศ3 ทิศได้เก็บแล้ว
กันออกเลยเนาะ
แง่อยู่แง่แง่
คนไทยในต่างแดนนะครับผม งานฟาร์มต่างแดนนะครับ ที่ออสเตรเลียนะครับผม
ในพูดต้นมะเขือในพูดต้นแง่
ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ